สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับในวันเสาร์ที่15ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาตรง ลีโอ เชียงราย ยูไนเต็ดของเราก็จะบุกไปเยือนกับราชบุรี มิตรผลราชบุรี มิตรผลนี่ครั้งสุดท้ายบุกไปแพ้สุโขทัย มา1-0โดยที่แบบน่าเจ็บกระดองใจแทนราชบุรีครับเพราะว่าหลังจากเสียประตูไปคือในเกมเนี่ยราชบุรีก็ ไม่ได้พลาดอะไรเลยนะครับแต่ต้องยอมรับว่าที่เสียประตูไปเพราะว่ากองหน้าไอตัวแสบเบอร์10นั่นแหละครับที่มายิงเราในบ้านนะและเสมอกันเรา 1-1 นั่นแหละครับ ตัวนั้นแหละครับเป็นตัวทำประตูแล้วเข้าฮอตเข้าอะไรแบบดีเยี่ยมเลย ตอนนี้ก็มาดูว่าเกมของราชบุรีในราชบุรีเนี่ยเวลาลงเล่นเนี่ยชอบส่งรายชื่อส่งอะไรปุ๊บก็ยืนเป็นลักษณะ 4-3-3 แต่พอถึงเวลาจริงๆเขาก็ยืน 4-2-3-1 โดยมีหน้าเป้าบางทีก็เป็นสิทธิโชคกันหนูเบอร์ 9 หรือไม่ก็วันเดอร์เลเบอร์ 33 โดยมีริมเส้นอีกคนเบอร์ 11 ชื่ออาลวินฟอร์เซสฟอร์เลสฟอร์เต้นฟอร์เต้อะไรสักอย่างนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุด playmaker เขาที่วิ่งขึ้นวิ่งลงเล่นทั้งเกมรุกเกมรับอยู่ตลอดทั้งเกมก็คือเบอร์ 10 จักรพันธ์แก้วพรหมอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยแล้วก็อดีตห้องเครื่องของบุรีรัมย์นั่นแหละครับคนนี้เนี่ยมีความฟิต มีประสบการณ์มีอะไรหลายๆอย่างเป็นหัวใจของทีมถ้าเราปิดตัวนี้ได้ก็จบ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาส่วนกลางรับของเขาเนี่ยที่เป็นกฤษณนนท์กับ ปฐมชัยอะไรสักอย่างเนี่ยนะ คู่นี้ก็เล่น ได้ดีนะครับแล้วก็เติมเกมลุกก็ได้ด้วยเขาจะสลับกันขึ้นยังไงไม่รู้แต่ว่าตัวริมเส้นของเขาสองข้างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 29 เกียรติศักดิ์หรือเบอร์ 3 ราฟาเอลอะไรนี่นะ อันนี้ประมาทไม่ได้แล้วนะเวลาเขาขึ้นสุดลงสุดเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเอาแรงที่ไหนมาวิ่งกันได้ตลอดส่วนคู่เซนเตอร์เขาเนี่ย ชื่อปวีคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเป็นเกาหลีใต้เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ปวีนี่น่าจะใส่เสื้อเบอร์ 39มั้ง ส่วนไอเกาหลีปาร์คเนี่ยนะมันใส่เสื้อเบอร์ 5 ซึ่งไอ้คู่เนี้ยโดยแรกๆผมกะว่ามันคงยืนกันแล้วเล่นไม่เข้าขาหรอกเพราะเกาหลีกับไทยพูดกันไม่รู้เรื่องแต่พอถึงเวลาจริงๆปุ๊บ ไอ้ป้านี่เล่นเข้าขามากลองนึกภาพมันเล่นเข้าขากันยังไง ตั้งแต่มันแข่งมา7นัดเนี่ยมันเสียแค่2ประตู ขณะที่เราแข่งไป8นัดเราเสียไป8ประตู ยิงได้13ประตูแต่ของเขาแข่งไป7นัดยิงได้8ประตูเสีย2ประตู เขาไม่ได้แข่งแมตช์กับแบงคอกเพราะว่าฝนตกน้ำท่วมมันเลื่อน สถิติของเขาแข่งมา7นัดชนะ5นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดก็แพ้ครั้งสุดท้ายกับสุโขทัยนี่แหละครับ ส่วนเราเนี่ยแข่งมา8นัดชนะ4นัดเสมอ2นัดแล้วก็แพ้2นัด2นัดที่เราแพ้นี่ก็คือแพ้ให้กับประจวบที่ไปเยือนแล้วก็แพ้ให้กับแบงคอกนี่โดยเฉพาะกับเกมแบงคอกนี่ต้องยอมรับว่าน่าเสียดายครับ แล้วก็ มีเพื่อนๆบอกว่าต่อไปถ้าเวลาโม้ก่อนเกมแบบขอให้ พูดถึงลงรายละเอียดหรือ detail ของไอ้ตัวนักกีฬาตรงนี้ผมต้องบอกจริงว่าผมดูแบบผิวเผินนะครับถ้าเกิดสามารถ detail ลงไปได้ขนาดนั้นเนี่ย <laughs> ผมคงไม่ต้องไปช่างตัดผมแล้วครับผมก็แค่ชี้ได้จุดกว้างๆส่วนวิธีแก้ไขหรือจะแก้ปัญหาเนี่ยสโมสรหรือว่าทีมงานเขาทำกันเอง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้สโมสรและทีมงานทำนี่ก็คือ ปรับเรื่องสภาพจิตใจและก็เรื่องสมาธิในเกมของนักกีฬาดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ไอแรงจูงใจอย่างแล้วก็ เขาเรียกโมเมนตัมที่จะพลิกในสถานการณ์ที่เราเป็นรองจุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยเรายังไม่มีนักเตะที่จะเป็นหัวใจของทีมจริงๆที่จะสร้างจุดเปลี่ยน อย่างดูแมตช์ที่เราแพ้แบงคอกมาพอไม่มี ศิวกรเนี่ยแบบเฮ้ยมันก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะแต่มันก็เล่นได้ในระดับหนึ่งก็ดูก็ยังเพลินตาครับแต่ว่าที่ไม่เพลินก็คือตอนโดนยิงไป4ลูกซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเราจะแก้ไอ้เกมรับได้ไงเพราะว่า อย่าลืมนะถ้าเราบุกแล้วจะเอาประตูเขาแล้วจบลงด้วยการยิงไม่ได้และโดนตัดเกมอย่างลูกที่4ตอนที่ตัวจอนาตาเสียบอลนั่นนะ ตัวนั้นลองดูดีๆนะครับมันเกิดจากการลนลานในการเล่นซึ่งตรงนี้มันเกี่ยวกับสภาพจิตใจ ซึ่งถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องสภาพจิตใจและเรื่องสมาธิในเกมได้มันจบครับ มันจะช่วยให้นักกีฬาเนี่ยสามารถเพิ่มขีดความสามารถได้ นักกีฬาหลายๆคนโดยเฉพาะนักกีฬาไทยในทีมเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับสามารถที่จะพัฒนาต่อได้เพียงแต่ว่า โค้ชและทีมงาน จะแก้ไขเรื่องสภาพจิตใจเขาแล้วก็ สร้างแรงจูงใจในการเล่นสร้างแรงจูงใจในการซ้อมให้ได้ถ้าสร้างได้นี่มันจบอะครับถ้ามัวแต่คิดว่านักเตะชุดเดิมๆเลยเดิมๆแล้วไม่มีการสับเปลี่ยนหรือผลัดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยการแข่งขันในการฝึกซ้อมไม่มีเพราะไม่มีการแข่งขันเหมือนแบบฝึกซ้อมนี่ต้องฝึกซ้อมเหมือนเสมือนจริงเลยนะครับเพราะว่านี่คือการชิงตำแหน่งของตัวจริงเอาคนที่ฟิตที่สุดคนที่พร้อมที่สุดคนที่เล่นในเข้าระบบได้ที่สุดก็ไปเล่น อย่างนั้นผมว่าจะสามารถจะสร้างและพัฒนาได้ ถ้าเล่นยึดตำแหน่งตัวอยู่ตลอดปุ๊บแบบเบอร์อะไรปุ๊บเนี่ยนักเตะเขาไม่มีแรงจูงใจในการเล่นแล้วก็ไอ้สปิริตทีมก็จะเสียไปครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นจริงและการฝึกซ้อม ซึ่งรายละเอียดตรงเนี้ยก็ ผมเข้าใจว่าทางสโมสรเนี่ยเขาน่าจะรู้ดีกว่าเราเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ชิดนักเตะมากกว่าเราอ่ะตอนนี้ก็ไปดูว่าถ้าราชบุรีเป็นแบบนี้ เราจะมีโอกาสเก็บแต้มกับราชบุรีได้ไหมครับ เพราะตอนนี้ราชบุรีอยู่อันดับ4เราอยู่อันดับ5นะครับถ้าเรายังเล่นฟอร์มแบบ3ฟอร์มหลัง3ฟอร์มหลังนะครับ ที่ไปเสมอขอนแก่นและเสมอสุโขทัยในบ้าน แล้วก็มาแพ้แบงคอกดี ทั้ง3นัดมีจุดหนึ่งที่สังเกตได้คือเสียประตูทุกนัดครับ ยิงได้4ประตูแต่เสียไป6ประตู นั่นหมายความอะไรครับเจอทีมระดับต่ำกว่าหรือทีมกลางๆเราก็เสียแค่ลูก แต่พอเจอทีมระดับท็อป เราเสียถึง4ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเพราะว่าเราต้องหากลางรับที่มันเล่นแน่นอนกว่านี้แล้วก็ จุดที่กลางรับจะเล่นแน่นอนได้ที่สุดก็คือความแข็งแกร่งแล้วก็การอ่านเกมซึ่งตรงเนี้ย นาทีเนี้ยมันแก้ไขไม่ได้และยิ่งกองหน้าเราจบสกอร์ไม่เป็นก็สกอร์ไม่ได้นี่ตรงนี้ก็ ต้องอยู่ที่นักกีฬาเองอะครับที่เขาจะต้องชนะจิตใจตัวเองถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่มีใครไปช่วยได้ครับนอกจากนักกีฬาจะมีความทะเยอทะยานในการฝึกซ้อมแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง ที่สำคัญคือต้องมั่นใจในตัวเองอะครับ แล้วก็มั่นใจในระบบมั่นใจในเพื่อนร่วมทีม ตอนนี้ก็เกิดมานานก็ฝากถึงแฟนบอลครับใครเชียร์ที่สนามได้ก็เชียร์ใครเชียร์ไม่ได้ก็เฝ้าหน้าจอทีวีหรือไม่ก็ ดูในเว็บก็ได้รู้สึกว่าเขาจะถ่ายทอดให้เราอยู่นะ ช่อง36น่าจะถ่ายทอดอยู่ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากแฟนไว้นะครับแฟนๆเนี่ยผมรู้ว่ามันมีทั้งคนรักและคนไม่รักไอ้คนไม่รักเนี่ยมามันถึงปุ๊บก็เมมด่าคนพวกนี้สังเกตไว้เลยนะครับขาดความอบอุ่นไม่ต้องไปสนใจ นะคนพวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเพราะว่าถ้ามาเมมด่าทีมอันนี้เขาไม่น่าจะใช่คนรักคนหรือว่าคนในเชียงรายจริงๆซึ่งก็ปล่อยไปเถอะมันไม่มีประโยชน์ มันแค่อาจจะมาใส่แผ่นดินเราอยู่เฉยๆอ่ะตอนนี้ก็มาดู คนที่รักจริงๆฟุตบอลจริงๆเนี่ยมันก็จะแสดงปฏิกิริยา2อย่างก็คือ1ผิดหวังแล้วก็โมโหแล้วก็ตำหนิแล้วก็ให้แก้ไขอย่างเงี้ยยังคุยกันได้กับพวกที่ให้กำลังใจตลอดอันนี้ก็ยิ่งดีเลยครับเพราะว่านักกีฬาก็ยังต้องการกำลังใจขณะเดียวกันสโมสรก็ต้องการการ support จากการเข้ามาดูในสนามซึ่งก็เป็นเงินทั้งนั้นนะซื้อสินค้าที่ระลึกอะไรก็คือก็ทำกันได้เท่าที่จะทำอันนี้ก็ฝากแฟนบอลไปด้วยก็คือบางที อย่าไปพิมพ์เพราะอารมณ์นะครับ สู้มาให้กำลังใจดีกว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะพูดหรือจะอะไรกระทบกระทั่งไปแรงๆแต่นั่นก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ทีมให้แฟนบอลเนี่ยเราหันมาเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นและเราก็ต้องหาทางแก้ไขร่วมกันเพราะอย่างน้อยว่า ไม่ว่าเกมมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องเดินไปด้วยกันครับเราต้องฝ่าฟันที่จะ ผ่านช่วงวิกฤต ช่วงที่ยากลำบากช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ราชบุรีเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมแล้วก็เปลี่ยนให้เราเนี่ย มั่นใจทั้งระบบเกมรับเกมรุก เกมโต้กลับแล้วความหลากหลายในการเข้าทำ ซึ่ง มาดูจากจินตนาการในการทำเริ่มดีแล้วนะครับแต่ถ้าเราจะให้ดีกว่านี้คือสร้างจินตนาการเข้าไปอีกในการเล่น นะลองดู ลีโอ เชียงราย fighting นักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพนะครับเกมนี้ VAR ดูให้เขานะครับไม่ได้ดูให้เรา ในขอบเขตโทษนี่ห้ามเล่นตุกติกเลยครับโดน ใบเหลืองด้วยอาจจะโดนใบแดงแล้วก็โดนจุดโทษแน่นอนนะครับกับราชบุรีนี่จะบอกไว้ก่อนนะครับไปเล่นที่ไหนเขาเหมือนพกกรรมการไปด้วย ราชบุรีอย่างบุรีรัมย์อย่าง ไปเล่นที่ไหนเหมือนพกกรรมการไปด้วย อ่ะแต่นี้ก็อย่าไปใส่ใจตรงนั้นก็คือเกมนั้นเนี้ย ไม่ได้หวัง ว่าจะแค่เสมอนะครับผมยังหวังที่ว่าเราอาจจะเข้าฟอร์มและ top form และกลับมาเป็นแบบเก่าที่คล้ายๆกับงูเหมือน งูแพ้เชือกกล้วยซึ่งผมก็ยังหวัง3แต้มอยู่แต่ถ้าได้แต้มหนึ่งกลับมาก็ดีแต่ผมก็ยังลึกๆผมก็ยังมั่นใจว่านักเตะเราโค้ชท่านเรายัง มีศักยภาพพอที่จะชนะ ราชบุรีได้ครับ นัดนี้ผมมั่นใจครับขอแค่เราไม่มีทิฐิแล้วก็สร้างสปิริตทีมให้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็บุกไปเอา3แต้มด้วยกันครับบาย